ทั่วๆไป พืชทั่วๆไปเวลาเราผลิตอาหาร มันสามารถจะผลิตอาหารได้สี่ สี่ลำดับขั้น อาหารทั่วๆไปเนี่ยข้างล่างสุด คือแป้งกับน้ำตาล อันนี้ คาร์โบไฮเดรต อันนี้กระบวนการทั่วๆไปเนี่ยผลิตได้พืชทั่วๆไปผลิตได้หมดแป้งกับน้ำตาลพวกข้าวพวกอะไรพวกนี้อันนี้กระบวนการนี้การทำงานเท่านี้ โดยตรงจากการสังเคราะห์แสง สังเคราะห์แสงปุ๊บคาร์บอนไดออกไซด์บวกกับสารสารอาหารที่รากดูดเข้าไปอ่าแล้วก็การผลิตเป็นแป้งกับน้ำตาลอันนี้อันนี้เกิดขึ้นอ่าเป็นขั้นพื้นฐานของพืชทั่วๆไป ขั้นที่สอง พืชที่สามารถจะผลิตโปรตีน ผลิตโปรตีนอันนี้ใช้ความสามารถเพิ่มขึ้นมาอีกหน่อยนึง พืชที่ผลิตโปรตีนก็แต่ยังไม่ได้มากเท่าไหร่ การเติมปุ๋ย ปุ๋ยเคมีปุ๋ย ทั่วๆไป เอ็น พี เค ทั่วๆไป สามารถที่จะทำกระบวนการนี้ได้ แต่เริ่มมาขั้นที่สามเริ่มยากขึ้นแล้ว โครงสร้างมันเริ่มยากขึ้น ถ้าเราต้องการที่จะผลิตพืชที่ทำให้มีน้ำมันที่ดีๆไขมันที่ดีๆกระบวนการที่เกี่ยวข้องก็คือเรื่องของจุลินทรีย์เริ่มเข้ามาเกี่ยวข้องแล้ว พืชที่มีไขมันที่ดีๆน้ำมันที่ดีๆถ้าเป็นพืชเพื่อสุขภาพทั่วๆไป อะโวคาโดอย่างเงี้ย ทุเรียนแล้วเวลาเรากินแล้วมีไขมันไหม มันมือไหม มัน ทุเรียนก็เป็นพืชที่มีไขมันไขมันที่ดีต้องเป็นไขมันโอเมก้าสาม ซึ่งมันจะต้านการอักเสบ แต่ถ้าเป็นเป็นโอเมก้าหกมันจะกระตุ้นการอักเสบ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าปลูกพืช ให้ดี ให้มันมีสัดส่วนโอเมก้าสามสูง ต้องใช้จุลินทรีย์ ต้องมาจากจุลินทรีย์เพราะว่ากระบวนการที่ขึ้นมาเป็นไขมันเนี่ยกระบวนการนี้จุลินทรีย์เข้ามามีบทบาทแล้ว ซึ่งส่วนนี้เป็นส่วนที่สามที่เราจะต้องรู้ว่าจริงๆเราก็ไม่เคยวิเคราะห์ไปชัดๆนะว่าทุเรียนสวนใครมีโอเมก้าสามสูงสุด มีอ่าแล้วยิ่งถ้าเกิดว่าวิเคราะห์ไปถึงขั้น ข้างบนสุด จุดสูงสุดของพืช ที่ผอ.บอยบอก ถ้าเรากลิ่นดอกไม้ ถ้าเรามีอ่าได้กลิ่น ได้รสชาติได้สี ดีกว่าคนอื่น ไอ้กลุ่มข้างบนเนี่ยนี่คือยา นี่คือสารต้านอนุมูลอิสระ ขั้นตอนข้างบนเนี่ยขั้นตอนที่จะเป็นไขมันกับสารต้านอนุมูลอิสระเนี่ย ไอ้ตรงเนี้ย อันเนี้ยนี่คืออาหารเป็นยาอย่างแท้จริง เพราะฉะนั้นเราจะปลูกพืชเราจะทำยังไงให้ไปถึงไอ้ตรงขั้นนั้น นั่นคือสิ่งที่จริงๆแล้วต้องบอกว่า ต้องใช้จุลินทรีย์เป็นเกณฑ์เพราะฉะนั้น อินทรีย์ทุเรียนอินทรีย์หรืออะไรก็แล้วแต่ที่มันเป็นอินทรีย์นั่นคือจุดที่จริงๆแล้วจะเป็นจุดหัก แล้วต้องบอกว่า เจ็ดสิบแปดสิบ ปีที่ผ่านมาไม่ได้หมายถึงทุเรียน วงการเกษตรเราละเลย ลำดับขั้นที่สามกับสี่ ไขมันที่ดีกับสารต้านอนุมูลอิสระที่ดี เราขาดหาย ธาตุสำคัญที่จำเป็นต่อร่างกายในการที่จะต้านมะเร็ง เราหาย เรากินแต่แป้งกับน้ำตาลเยอะ เราผลิตผลไม้ มีสัดส่วนของผลใหญ่ขึ้น มันใหญ่เฉพาะแป้งกับน้ำตาล แต่สารที่มันเป็นกลิ่นสำคัญที่มันเป็นสารต้านอนุมูลอิสระมันหายไป นี่คือนี่คือจุดที่ผมบอกว่าเบาหวานไขมันความดันมะเร็ง มันทำไมถึงมาโผล่ในรุ่นพวกเรา รุ่นผมเนี่ย หกสิบเนี่ยแต่หาคนที่ ไม่เป็นโรคเลยสักคนเนี่ย หายากมาก แทบจะไม่มี เพราะฉะนั้น นี่คือจุดที่ผมเลยย้อนกลับไป ผมต้องบอกว่า ผมย้อนกลับไปเมื่อสองร้อยปีที่แล้ว แล้วผมก็ไปค้น ผมมีเอกสารของบิดาของเกษตรอินทรีย์ผมมีเอกสารพวกนี้อยู่ถ้าใครสนใจ เดี๋ยวโหลดเอาไปได้ คือจริงๆจุดหักเหของวงการเกษตรเนี่ย มันเริ่มมาเมื่อเมื่อสองร้อยปีที่แล้ว คนทางด้านซ้ายมิสเตอร์ไลบิด เขาคิด ว่า เฮ้ยจะทำยังไงให้ปลูกพืชพืชมันต้องการอะไร วิธีการของเขาคือเขาก็ไปเอาต้นไม้มา แล้วเขาก็ไปเอาต้นไม้มาแล้วเขาก็มาวิเคราะห์เพราะฉะนั้นตอนนั้นเทคโนโลยีทางด้านเคมีมันไปแล้ว อ่าสองร้อยปีที่แล้วเนี่ยเขาก็ไปวิเคราะห์ดูพอวิเคราะห์ออกมาเฮ้ย ต้นไม้มันมีไนโตรเจนนี่หว่ามี N มี P มี K เฮ้ย มันต้องกิน เอ็น พี เค แน่เลย เขาก็เลยไปสังเคราะห์ เอ็น พี เค ออกมาแล้วก็ใส่ให้กับพืชเข้าไป พอใส่เข้าไปปุ๊บนั่นก็คือทำให้เกิดธุรกิจเพราะบริษัทที่เป็นคน เอาไอ้ตัวนี้มาทำให้มันเป็นธุรกิจแรกคือบริษัทเคมีที่อยู่ที่เยอรมัน บริษัทที่ร่ำรวยหนึ่งในสิบของโลก บอกชื่อก็ได้เพราะว่ามันเป็นธรรมดา บี เอ เอส เอฟ อ่า บัฟ เขาเป็นเจ้าพ่อ แล้วเขาก็ไปขยายให้กับมอนซันโตดูป้องขยายอะไรพวกนี้ซึ่ง เพราะว่าสิ่งที่ตามมาเนี่ย บิดาของเกษตรอินทรีย์เขาเตือนคุณไลบิกไว้แล้ว สิ่งที่คุณขาด พืชเป็นสิ่งมีชีวิต คุณไม่สามารถที่จะไปเอาเขามา เชือดมาแยกชิ้นแล้วก็บอกว่าเขาต้องการอะไร มันไม่ถูก เพราะว่าสิ่งมีชีวิตเนี่ยมันมีกระบวนการที่มันเติบโตอยู่ข้างใน ทุกอย่างเนี่ยคุณจะต้องมีปุ๋ยหมัก คุณจะต้องใช้เป็นฮิวมัส ฮิวมัสมันคือสารที่มันสำคัญตั้งแต่สมัยอริสโตเติล สองพัน สามพัน ปี เขาพูดมาอยู่แล้ว ไลบิกคือคนที่มาบอกว่า เฮ้ย ฮิวมัสไม่จำเป็น คุณเอาเคมีผมไป สิ่งที่ตามมาหลังจากตรงนั้นนะครับ สิ่งที่ตามมาหลังจากตรงนั้นก็คือว่า พืช ขาดสารอาหารที่มันอยู่ข้างบน ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา จนกระทั่งสงครามโลกครั้งที่หนึ่ง ก็มีหลายคน ผู้หญิงที่อยู่ด้านซ้าย เลดี้บิฟ เลดี้บาโฟเขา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 เป็นลูกของ ถ้าเป็นตระกูลอังกฤษก็คือเหมือนกับว่าเป็นเจ้าฟ้าเป็นเจ้าหญิงนั่นแหละเขาเอาแปลงของเขามาทดลอง แล้วเขาก็บอกว่า จริงๆวิธีการทำเกษตรเนี่ย มัน มันจะต้องมันจะต้องพึ่งธรรมชาติ มันจะต้องมีวงจรที่ครบ รอบกัน ซึ่งเขาเตือน คนต่างๆ แต่ด้วยกระแสธุรกิจ หลังจากสงครามโลกครั้งที่หนึ่ง สงครามโลกครั้งที่สองประมาณ หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบ กว่าๆ เกิดยุคที่เขาเรียกว่าปฏิวัติเขียว แล้วกลุ่มที่สามารถจะเอาแนวคิด เกี่ยวกับสารเคมี ชนะ แล้วเขาก็บอกไว้แล้ว ว่า พืชมันจะขาดภูมิต้านทาน เพราะคุณเหมือนกับคุณไม่ได้กินผัก แต่ถ้าคุณจะกินอาหารเสริมเนี่ย คุณไม่ออกกำลังกาย คุณไม่มีออกซิเจน ยังไงคุณก็ไม่ได้ เพราะคนสัตว์พืชเนี่ยมันมีความเชื่อมโยงกัน เขาเตือนไว้แล้ว เป็นร้อยกว่าปี เพราะฉะนั้นสิ่งที่มันเกิดขึ้น ในในปัจจุบัน ปัจจุบัน ผมจบทางด้านสาธารณสุข แล้วไปต่อทางด้าน พลังงานกับสิ่งแวดล้อม สิ่งที่ผมเอาเรื่องของกลไก กลุ่มพวกนี้มา ผมไม่ได้รู้เรื่องเกษตร แต่ไปทำงานบริษัททางด้านเกษตร เราก็เห็นว่าสิ่งที่สำคัญเนี่ย การดีไซน์ใต้ดิน เวลาเราจะปลูกพืช การดีไซน์ยังไง การจะออกแบบยังไงให้จุลินทรีย์มันอยู่ได้ ผมก็เลยค้นลึกลงไปอีก แล้วก็ไปดูวิธีที่เขาแนะนำ ก็ไปเจอว่า เราก็มองว่า พืชทั่วๆไปตอนนี้เราจะมองว่ารากมันอยู่ผิวดินใช่ไหม ซึ่งจริงๆมันไม่ใช่ มันลงลึกได้มากที่สุด รากมันตอบสนอง ตามสภาวะ คือถ้ามันมีน้ำอุดมสมบูรณ์ดี มันก็โผล่ขึ้นมาข้างบน ช่วงแล้ง น้ำไม่พอมันหลบลงมาข้างล่าง มันสามารถจะลงไปให้ได้ข้างล่าง สี่ถึงห้า เมตร เขาสรุปออกมาหมดแล้วว่ากลไกมันเป็นยังไง แล้วมันก็จะมี สี่ถึงห้า เมตร ถ้าลงไปปุ๊บ ช่วงถ้ามันมีน้ำใต้ดินดันขึ้นมา มันก็จะหนีน้ำใต้ดิน แล้วมันก็จะขึ้นมาข้างบน พอมันเจอแดดร้อนๆข้างบน มันลงข้างล่างอีก เพราะฉะนั้นกลไกการตอบสนองของรากพืช ต่อสิ่งแวดล้อม มันมีกระบวนการตัดสินใจ มันคิดเป็น ถ้าเรามัวแต่ให้ปุ๋ยมันอยู่ข้างบน มันก็จะกินอยู่ข้างบน มันไม่ลงข้างล่าง แต่สิ่งที่มันตามมาแล้วมันไม่ชอบ ธาตุอาหารมันไม่ครบ มันมีคนหนึ่งที่เขาเป็นคนบอกว่า ชื่อกระบวนการที่ผมใช้คำหนึ่งก็คือไลโซฟาจีเนี่ยจริงๆแล้ว เรารู้ว่าพืชเวลามันดูดน้ำเรารู้จักคำว่าออสโมซิส เห็นไหมมันจะซึมเข้าไป มันจะซึมน้ำเนี่ยเราเรารดน้ำมันก็จะซึมเข้าไป แต่กระบวนการที่คนที่คิดขึ้นมาใหม่เนี่ยจริงๆแล้วเขาพบว่า ไม่ใช่ออสโมซิสอย่างเดียว จุลินทรีย์มันวิ่งเข้าไปเหมือนกับแก๊ปเหมือนกับเดลิเวอรี่มันวิ่งเข้าไปที่รากผล แล้วเข้าไปส่งอาหารให้กับเซลล์พืช ที่เดี๋ยวจะเจอวันที่สามอาจารย์วิโรจน์ ที่เขาไปแยกเอาจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงไปแยกเอาจุลินทรีย์ที่มันมีอยู่ข้างใน ที่เราเรียกว่า endophyte จุลินทรีย์มันวิ่งอยู่จากข้างนอกแล้วมันวิ่งเข้าไปข้างในแล้วมันก็ไปส่งอาหารแล้วมันก็วนออกมาข้างนอกมันหมุนเวียนอยู่เงี้ยมันเหมือนรถขนส่ง แล้วมันก็ ใส่เศษอาหารใส่สารอาหารเพราะว่ามันตอบแทนพืชเนื่องจากพืชเนี่ยปล่อยน้ำตาลให้กับจุลินทรีย์ อ่า เพราะฉะนั้นกลไกนี้มันเป็นกลไกที่สองร้อยปีเขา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 เข้าใจละ และจริงๆแล้วจุลินทรีย์เนี่ยไม่ใช่แค่แบคทีเรียจุลินทรีย์ที่มันเป็นหัวใจอีกอันหนึ่งก็คือ เชื้อรา ถ้าเราเข้าไปในแปลงแล้วเห็นราขาวๆเกาะเกาะอยู่ที่เนี่ยอันนี้คือหัวใจ ทำไมสมัยก่อนเราเดินไปที่ไหนเราก็เจอเห็ด ตอนนี้เราไม่มีแล้ว เพราะฉะนั้นเห็ดเชื้อรานั่นคือสิ่งที่จริงๆแล้วผมอยากจะบอกว่า มันคือคำตอบว่าเฮ้ยจุลินทรีย์ท้องถิ่น เราเราเราเคยไปเปิดศูนย์เทคโนโลยีศูนย์ชีวภาพชุมชนแล้วเราก็มีชาวบ้านที่เขาทำเห็ดชุมชนทำเห็ดป่า ผมอยากจะบอกว่าเห็ดมันคือ indicator ไส้เดือนมันคือ indicator ที่ดี ถ้าเราจะก้าวไปสู่เกษตรปลอดภัยแบบจริงๆและเราก็ปลอดภัย